มึงไปโยงนะมันเอามึงตายเลย
กูเห็นมึงไม่มีตังค์กินเองซื้อกินเอง
เออ มึงโยงนะมึง
ไม่ยอมเรื่องอะไรวะเรื่องส่วนตัว
เออ
ยังเมื่อคืนมึงพากูไม่ให้นอนกับมึง นั่นเรื่องหนึ่ง
กูจะให้เลไลเข้ามานอนมึงก็ไม่ยอมออกไป
ถึงจะผลักกูอ่ะคิดดูเอง
เฮ้ย กูว่าไอ้ต้อยมันพักดีแล้วกูจะให้เลไลไป ไปตีข้าวที่อื่นบ้าง
กูว่างวดหน้านะ montien คิดหนักเลย
มันจะได้รู้รสชาติ
บอกว่าเออแบ่งๆกันไป
แบ่งไปสีข้าวละห้องโน้นด้วย
เข้าใจแล้ว
ก็แบ่งกูไปสีข้าวห้องโน้น
วันนั้นที่ไปค้างคืนบ้านเลไลบ้านเอบ้านอาเรวันอ่ะ มันขอนอนข้างนอก
เออ
ไม่นอนแอร์อ๋อนี่คือเหตุผล
ใช่ เออ มานอนข้างในห้องไม่ได้
มันลงสีใหญ่
เออ มันต้องใช้พื้นที่เยอะ
ไม่รู้นี่